สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนไผ่ซางหม่อน ที่นี่เลยนะคะ อยู่ ตำบลเมืองลีง อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ พาทุกท่านมาชมสวนไผ่ซางหม่อนที่มีลักษณะการแทงหน่อออกมา ช่วงฤดูฝน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ วันนี้พามาชมหน่อไผ่ซางหม่อนที่จากคลิปที่ผ่านมาที่พาทุกท่านมาชม การแตกหน่อไผ่ช่วงฤดูฝนกันค่ะ หน่อไผ่เริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้น จากลักษณะที่พาทุกท่านมาชมนี้ เป็นไผ่ที่นิยมนำ ไม้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนานา ที่นี่ก็คง ต้นไผ่ไว้นะคะ เพราะว่าจะใช้เป็นลำของเขาในการนำมาใช้สอยนะคะ ดูหน่อ แตกออกมา จากหน่อเล็กๆ กลายเป็นหน่อที่มีขนาดที่โตไวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ในเขตพื้นที่ จังหวัดสุรินทร์ อีสานบ้านติ๊กก็ ปลูกไผ่ในสวนบริเวณตรงนี้ มีการเจริญเติบโต พาทุกท่านได้มาชมอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ สำหรับไผ่ซางหม่อนที่ทุกท่าน ชมอยู่นี้ก็มีท่านที่สนใจ ทักเข้ามาถาม การจำหน่ายหน่อพันธุ์ ที่นี่ยังไม่มีการจำหน่ายหน่อพันธุ์นะคะ เป็นไผ่ที่ทุกท่าน สนใจ เป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นไผ่ที่ น่าปลูกไว้ในสวนนะคะ ลักษณะโดดเด่นของไผ่ซางหม่อนก็ จะเป็นในลักษณะที่ ปลูกไปแล้วพื้นที่ไม่รกเลยนะคะ จะเป็นพื้นที่โล่งและก็โปร่งทำให้ น่าปลูกไว้เพื่อที่จะ ไว้ในสวนก็ เป็นลักษณะที่โล่ง ดูสวยงาม เดิมจากเป็นไผ่ ชนิดพันธุ์อื่นก็จะมีหนามแขนงแตกออกมา นี่จะเป็นไผ่ลักษณะที่ลำตรง โปร่งโล่งสูง วันนี้หน่อสวยๆเลยนะคะ หน่อของเขา หน่อ ตัว โตออกมามีลักษณะที่ สูงไวมากเลยนะคะ หน่อสวยๆอวบๆเลยนะคะสำหรับไผ่ซางหม่อนนี้นำหน่อมารับประทานนี้ก็รสชาติอร่อยไม่แพ้กับ ไผ่กินหน่อกิมซุงเลยนะคะ กินหน่อก็ได้อร่อยไม่พอ แต่ที่นี่ก็จะคง ไว้นะคะ คง ลำ หน่อของไผ่ไว้ให้มีการเจริญเติบโตที่สูงเป็นกอลำที่ ใหญ่เพิ่มขนาดนะคะ เนื่องจากเป็น ไผ่ที่ นำมาใช้เป็นไม้ ก็จะเพิ่มจำนวนกอให้ เยอะกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวติ๊กพาเดินมาชมเลยค่ะ อันนี้หน่อที่พามาชมก่อนหน้านี้จะมีลักษณะสูงขึ้น แล้วก็จะมีหน่อเล็กๆแตกออกมาเพิ่มอีกค่ะ หน่อใหญ่มากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับแขน โอ้กอนี้ การแทงหน่อเขาดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อเล็กหน่อใหญ่แทงออกมาเต็มเลยค่ะ สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใน กอนี้ เก้า แล้วก็สิบ จะมีอยู่สิบหน่อนะคะ ซึ่งการแทงหน่อของเขาปีนี้ออกมาดีเลยนะคะ ในช่วงฤดูหน้าฝนนี้ อู้ หน่อนี้ใหญ่มากเลยค่ะ การแทงหน่อออกมาใหม่ในต้นหน่อนี้ อู้ ใหญ่มากเลย ในลำนี้ หน่อแทงออกมา ลำ สูงใหญ่ แทงออกมาใหม่ ลำจะใหญ่กว่าลำเก่าเยอะเลยนะคะ เนื่องจากความสมบูรณ์ของหน่อ ที่แทงออกมาใหม่ทำให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน่อ เล็กๆนะคะ ก็จะใช้ ใบไผ่นี่แหละค่ะ กลบ กลบไว้ กลบไว้เพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของหน่อไผ่นี้ออกมา สมบูรณ์นะคะ ตรงนี้เล็กๆ แล้วก็หน่อเล็กๆนี้กำลัง นี่นะคะกำลังทิ่มออกมา ส่วนกอฝั่งนี้ ดูหน่อลำนี้นะคะ ที่พาทุกท่านมาชมคลิปที่แล้ว นี่คือความสูงของหน่อ โตไวมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน่อเล็กๆที่แทงตามมา อันนี้กลบไว้เพื่อที่จะให้หน่อของเขา มีความสมบูรณ์นะคะ ดูลักษณะหน่อไผ่ซางหม่อนนี้ สีที่แทงหน่อออกมาก็จะมีเปลือกของเขาก็จะเป็นสีออก น้ำตาล น้ำตาลเข้มนะคะ หน่ออวบใหญ่มากเลยนะคะ มาดูก็ไอ้หน่อนี้ ดูลำใหญ่กว่าลำเก่า นี่ลำแก่แล้วนะคะ อันนี้หน่อใหม่ หน่อใหม่นี้จะใหญ่กว่าลำเก่ามากเลยนะคะ อันนี้แทงหน่อออกมาคู่กันสวยงามมากเลยค่ะ หน่อนี้แทงออกมา ทั้งเล็กมีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ ลำแข็งแรงและก็แข็งแกร่ง มีลักษณะลำที่ตรง ดูโล่งและก็โปร่งสวยงาม หน่อไผ่นี้มีลักษณะที่โตไวมากเลยนะคะ ในปีนี้ช่วงฤดูหน้าฝนนี้การแทงหน่อเขาออกมาดีมากเลยนะคะ เป็นไผ่ที่มีหลายๆท่านสนใจแล้วก็ทักมาถามว่ามีหน่อจำหน่ายไหม ที่นี่ยังไม่มีการ จำหน่ายซางหม่อนนะคะ พามาชมความสวยงามของหน่อไผ่ที่มีการแตกกอใหม่นะคะ ถ้ามีเดี๋ยวติ๊กจะ แจ้งลงอีกทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ